มาประดิษฐ์เมนูอาหารให้คุ้มค่ากันค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเมนูคางกุ้งผัดพริกแกงนะคะสำหรับวิธีการทำพริกแกงอเนกประสงค์เพื่อนๆสามารถดูได้จากคลิปก่อนหน้านี้ใน YouTube ค่ะ เรามาเริ่มจากการแกะคางกุ้งที่ต้มแล้วนะคะ ซึ่งน้ำต้มหัวกุ้งเราสามารถเก็บแช่ช่องฟรีซไว้ทำน้ำซุปสต๊อกได้ค่ะ เมื่อได้คางกุ้งแล้วเราก็จะนำไปคลุกเคล้ากับแป้งทอดกรอบและพริกไทย จากนั้นนำลงทอดด้วยไฟกลางด้วยน้ำมันท่วมนะคะ ทอดให้กรอบเลยค่ะ แบบนี้นะคะ สังเกตพอกุ้งเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนก็ให้เรายกใส่ตะแกรงนะคะ เพื่อสะเด็ดน้ำมันก่อน แล้วก็รอผัดค่ะ สังเกตสีนะคะจะประมาณในคลิปนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ จากนั้นเนี่ยก็ตั้งไฟในกระทะใบเดิมนี่แหละค่ะ ใส่พริกแกงลงไปแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เพื่อดับกลิ่นฉุนของเครื่องแกง ในคลิปเนี่ยจะใส่ พริกแดงจินดาเพื่อเพิ่มความเผ็ดเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำมันหอย น้ำปลาเล็กน้อยนะคะ เพื่อแต่งกลิ่น ไม่ต้องใส่เค็มเยอะเพราะว่าในพริกแกงมีเกลือค่ะ แล้วตามด้วยน้ำตาลปี๊บเล็กน้อย แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ สามารถใส่ผงนัวได้ตามชอบเลยค่ะ พอเครื่องปรุงในกระทะเริ่มเข้ากัน เราก็ใส่คางกุ้งที่เราพักไว้ลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้ส่วนผสมเนี่ยทั่วตัวกุ้งใส่ใบมะกรูดลงไป กลิ่นจะหอมมากเลยค่ะ จากนั้นก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ น่ารับประทานไหมคะ ลองไปทำดูกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เมนูคางกุ้งผัดพริกแกงของเรา